สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง จี ที ไอ เหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Arena breakout นะครับ อี พี ที่สองนะ อันนี้ก็เป็นคนจากใน clan เกม Last Day ผมเองนะครับ คือเขาก็มานำลงทัวร์เป็นไกด์ให้นะครับทุกคน วันนี้เขาก็จะมาสอนผมเล่นแล้วก็พาลง map นะครับทุกคนว่ามันยิงแบบไหนยังไงแล้วก็หาของแบบไหนนะครับทุกคน ตัวผมเองก็เป็นมือใหม่ป้ายแดงเลยนะครับทุกคนคือผมก็ยังเล่นยังไม่เป็นเลยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าผมว่าจะได้ประสบการณ์จากอะไรบ้างนะครับ
พี่ต้า นะพี่
มึงเล่นกับพวกอะไรมาอีลิกป่ะ ตอนช่วงวันดึกๆอ่ะ
เล่นทำไมพี่ทำไมพี่
วันนั้นกูเจอไนท์มันเล่นไนท์แล้วก็โอกาสมึงเล่นไนท์ใช่ไหม
มั้งพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอพี่ต้าก่อน
มึงยิงเอาโอกาส อ๋อโอเค เปล่ากูจะบอกว่ากูเล่นตัวไลท์กูเจอมึงได้ไง
ไปไหนอะ
มามาพาพี่ไปฟาร์มพี่จะไปไหนพี่
ไปยิงคนกล้าข้างหลังยิงคนมีตี้
จะยิงคนหรือจะไปฟาร์มพี่
ยิงคนดิสอนมันยิงคนกันดิ
ไปดิพี่
ตัวผมเองก็เพิ่งลงเล่นนะครับทุกคนก็พาผมไปยิงคนซะแล้ว
ไม่รู้บอลหรือคนวะมันยิงอยู่พี่พี่แสนฝั่งนู้น
ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินได้ยินพี่ใส่ต้องใส่หูฟังเล่นเกมนะพี่
เนี่ยใส่หูฟังเนี่ย
ก็หูฟังในเกมมีผล หูฟังในเกมมีผลต่อการได้ยินในเกมด้วยพี่
อ๋อ ตาย
ระเบิดโอ้ยลบลบลบพี่ เยอะเยอะเยอะ อย่าเข้าไปพี่เยอะเยอะอย่าเข้าไป เข้าไปพี่แม่พี่หลายตัวอย่าเข้าไปต้า ขึ้นไปละ ผมปั๊มยาแป๊บพี่ ไม่มีเน็ตเลยวะ ยัดให้ พี่แสนไม่อยู่ข้างบนแป๊บรอมัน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 กำระเบิดมันกำระเบิดมันกำระเบิด
แป๊บนึงก็นึงนึง
ระวัง
อุ้ย เฮียทำไมมัน
โอ้ยเหี้ยเนี่ยกูปิงว่ะ
ทำไมมันรุนแรงจังวะ อุ้ย เฮียโดนยิงหลัง บอดเหรอ
อยู่ข้างบนพี่เป็นงานด้วยข้างบน ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่หัวแตก
พี่ตายนะพี่เล่นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวพี่ปิง
มาลงข้างล่างเหรอพี่อยู่ข้างล่างเหรอมันมาข้างล่างพี่
เออข้างล่างข้างล่างข้างล่างล่างล่าง พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ปิงว่ะพี่เล่นไม่ได้
ตายพี่
หมดปะ
ไม่รู้จะมีป่ะ หมดพี่สองตัวไอ้เหี้ยมันมันก็ตึงอยู่นะแต่ละตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็ตใหญ่เลยพี่
มันมันเขียนว่ามันเหลือมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอะแม็กต้องต้องสับเลยปะ
สับเลยก็ได้พี่แล้วพี่ก็ไอเอากระสุนที่เตรียมมาใส่แม็กสำรองพี่
เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรอะน่าสนว่ะขอขโมยได้ปะ
เอาเลยพี่ ใช้ปืนอะไรอะพี่ดูดิพี่
ไม่รู้อะ
ชื่อปืนนะพี่ กระสุนน่าจะดีเลย
มันใช้กระสุนเจ็ดอะ
กระสุนนะพี่ต้องกดค้างที่กระสุนดูพี่พี่ต้องกดออกถอดออกมาดูสักลูกหนึ่งถ้าถ้าพี่ยังไม่รู้ว่าอะไรคือชื่อยังไงคือกระสุนเลเวลอะไรอะพี่มันมีผลต่อเกราะนะพี่อย่างเกราะเลเวลสี่เลเวลห้าเงี้ยถ้าโดนกระสุนเลเวลหนึ่งเลเวลสองที่พี่เตรียมมาเงี้ยยิงไม่เข้าเลยพี่
อ๋อ
ได้อย่างไอ้ตัวเนี้ยตัวข้างบนเนี่ยพี่มาดูดิของมันเนี่ย
ของข้างบนเหรอ
ครับ เนี่ยพีพีพี่เนี่ยพี่ต้าลองเนี่ยผมให้เซตสี่พี่เซตใหญ่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเอาปืนในเนี่ยมาอันนี้คือ เอ เค ใช่ไหม
เนี่ยพี่สับเลยสับเลยพี่สับแล้วจะทิ้งหรือจะเก็บใส่กระเป๋าพี่ก็ได้เนี่ยเซตเนี้ยใหญ่กว่าของพี่เซตทั้งผมพี่ทั้งปืนเนี่ยดีหมดเลยเนี่ยพี่ กระสุนในกระเป๋ามันก็เป็นกระสุนพีพีพี่ลองกดดูดิ
อ๋อเรากดเรากดเรากดเอาของเข้าเลยครับสับเลยครับ
เป็นเลเวลสามพี่ ใช่ใช่พี่อันนี้ผมให้พี่พี่เอาไปได้เลยพี่ทุกอย่างเลย
ไหนอะมันทำยังไงอะ
เนี่ยพี่อ่าพี่พี่กดกดเข้าไปปุ๊บค้นหาใช่ป่ะพี่
อ่า
ค้นหาให้หมดทุกช่องเลยพี่แล้วพี่จะเอาอะไรพี่ก็แค่ดึงกดแล้วก็กดไปที่ช่องของเราอะพี่ให้มันเข้ามาย้ายไปอยู่
มันบอกพื้นที่ไม่เพียงพอ
อ้าวทำไมไม่เพียงพอพี่ไม่มีกระเป๋ามีปะ
มัน
กระเป๋ามีพี่
มันต้องถอดเกราะก่อนใช่ไหม หรือว่า
อ๋อถ้าถ้าถ้าสับเกาะถ้าสับเกาะปุ๊บพี่ต้องถอดเกาะเก่าแล้วพี่ก็เอาเกาะใหม่ใส่พี่
ขโมยกระเป๋าได้ปะ
ได้พี่เอาเลยเนี่ยทุกอย่างในกระเป๋าใหญ่เลยพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
วิ่งกระเป๋าใหญ่
ผมให้พี่
สับเลยแล้วกัน
มันมีผลกับการยิงแต่ละครั้งหมดเลยพี่
แล้วเราแล้วแล้วเราต้องเก็บเกราะเก่าทิ้งปะ ไม่ต้อง
แล้วแต่พี่พี่มีเกาะเยอะเวลาในครั้งพี่อะ
มี
เยอะก็ไม่ต้องก็ได้พี่เราหาเอาเนื้อที่ที่เก็บเกาะสามเนี่ยเอาไปเก็บของดีๆต่อไปพี่เดี๋ยวมันไปได้ไกล
ป่ะ
ไอ้ตัวข้างหลัง
อุ้ยมันเล่นยากอยู่นะ
ใช่ครับพี่มันละเอียดเฉยๆพี่มันเล่นไม่ยากพี่
เฮ้ยแต่ทำไมหมวกเกราะมันขึ้นแดงวะ
เพราะว่าโดนยิงไปพี่พี่ลองดูเปอร์เซ็นต์ดิมันเหลือเท่าไหร่
อ๋อ
เกาะเท่าไหร่ทับเท่าไหร่
สามสามสิบจุดสามอ่ะ ทับสามเจ็ด
สิบจุดสามทับสามเจ็ดโอ้เกือบเต็มพี่ ก่อนนะ ระวังนะพี่ค่อยๆไปคนมันเยอะ
เอาว่ะ
ตอนช่วงเวลาประมาณเนี้ยเราเล่นหมดธรรมดาพี่ scav เยอะมาก scav คือผู้แฝงตัวพี่ ผู้แฝงตัวเดี๋ยวตาหน้าผมพาไปเล่นพี่ มันจะรีทุกสิบห้านาทีอะพี่ได้ลองเล่นยัง
ยังเลย
เอ้ยพี่
มีไกด์ว่ะ
หน้า ข้างหน้ามันมีบอทบอทมันเล็งไปทางคอกม้าเดี๋ยวคอกม้ามีคน
อ๋อไอตัวเนี้ยบอทเหรอ
ใช่ตัวนี้บอทมันเล็งไปทางคอกม้าเห็นป่ะพี่
อ๋อถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเราอยู่เงี้ยแสดงว่ามีคน
เลิศ ใช่เราเห็นเรารู้ได้เลยมันเรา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 ดูเกมได้ไงพี่ถ้าเราเล่นมานานเราจะรู้ว่าแบบปฏิกิริยาบอทคือมันทำอะไร
ตัวไหนบอท
ไอ้ตัวไหนบอทตัวไหนบอทคนแล้วเราจะรู้ได้ว่า บอทมันเล็งไปทางไหน
เฮ้ยบอท
บอทมันเล็งไปทางคอกม้าคอกม้ามีคนพี่
นี่ไง คอกแสดงว่าคอกม้ามีคน
ใช่ผมได้ยินเสียงตีนหนึ่งว่ะพี่ คนข้างหน้าคนพี่
ตรงไหนอะไม่เห็นเสียงตีนเลย
บอด
เฮ้ย
ว่ะ
หายปะ
ไอ้พวกในบอทไอ้พวกในบอทพี่มันจะใส่ชุดอย่างนั้นเลยพี่
อ๋อถ้าบอทมันจะใส่ชุดไกล
คนมันก็จะ ใช่ครับนอกจากนอกจากบางตัวที่พี่ก็ดูปฏิกิริยาคนถ้ามันแต่งชุดบ่อยๆอย่างนั้นแต่มันแต่มันแบบว่าเล่นเหมือนคนเงี้ยอันนั้นคือพวก scav พี่
ๆอ๋อ
ผมจะพาไปเล่นตาหน้าพี่ เป็นผู้แฝงตัว
เฮ้ย
บอท
ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ
กระสุนแสดงว่ากระสุนมันใช้ กระสุนมันจะเกาะ พี่ได้เข้าไปฟาร์มคอกม้ายังพี่
ข้อม้าคืออะไรอะตรงเนี้ยยัง
เนี่ยนะข้างข้าง
เฮ้ย
เป็นจุดไฮรูทพี่
คน คนเหรอ
น่าจะคนเนี่ยเนี่ยน่าจะ scav พี่เนี่ย
เฮ้ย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  หลังหลัง
พี่ตายปะ
ตายตายเอ้ยมันล้มอ่ะ
โอ้พี่เอ้ย
อ๋อไอ้พวกนี้
ผมโดนพี่
ไอ้พวกเนี้ยคือมัน
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยแหละ
อ๋อมันจะ
ใช่ผู้แฝงตัวเนี่ย
มันจะนั่งนิ่งๆเลย
มันจะวงเล็บข้างหลังผู้แฝงตัวเห็นป่ะพี่
ก็นั่นแหละครับทุกคนคือคนแบกเราก็ตายตัวเราก็ตายนะก็คือตอนนี้ผมไม่สามารถจะช่วยใครได้เลยนะครับเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆก่อนอย่างคลิปแรกผมบอกว่ามันเล่นง่ายแต่ไปๆมาๆผมว่ามันเล่นไม่ง่ายนะทุกคนมันก็เล่นยากอยู่เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเลย
ว่า เท้าและเป็นไอเนี่ย
อ๋อ
เป็นรูปเท้าและเป็นเครื่องหมายไอเนี่ยเครื่องหมายถ้าเรากดตุ่มนั้นนะแล้วเราก็ค่อยเดินไปทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเราพี่
อ๋อ
โอ้โหเฮ้ย scav
โอ้เฮ้ยเฮ้ยพาตูตายเลย
ไม่เป็นไรครับพี่โอ้ชิวๆพี่บ่อยนี่นี่พี่ไปเล่นบทเป็นบทนี้พี่แหละบทแบบเมื่อกี้
ตอนนี้ทำไงต่ออะ
กดได้เลยครับกดเริ่มต้น
กด
มันจะ random set ให้เราเห็นว่าพี่เห็นเซตที่พี่กับผมได้ปะเหมือนบอทในเกมเลย
ใช่ แล้วอันนี้อันนี้เราต้องทำไงต่ออะ
แต่กดเริ่มต้นได้เลยพี่
Replenish your replenish your equipment with supplies from your storage,
กดเริ่มต้นได้เลยพี่ ได้ปะ
or visit a contact to buy new gear.
อ๋อนี่เหรอ
ถ้ายังถ้าถ้ายังเริ่มต้นไม่ได้แสดงว่าพี่ยังเร็วเวลไม่ถึงออสได้
ได้ละ เออ หมดว่ะ
จุด scav เราเราเกมหนึ่งสามสิบกว่านาทีพี่เราเป็น scav เราจะเกิดประมาณนาทีที่ยี่สิบกว่า ของเกมพี่
คืออันนี้น้องผมก็พามาลงเล่นแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็น แฝงตัวหรือว่าปลอมตัวเป็นบอทนะครับทุกคนครับ ส่วนใหญ่เขาเล่นโหมดไหนกันอ่ะ
แล้วแต่คนบางคนงบน้อยก็มาเล่นหมดนี้ก็ได้พี่ หาตังค์ได้เหมือนกันพี่มันก็เหมือนก็ลงแบบเมื่อกี้แล้วก็มาเจอกับพวกเมื่อกี้นะพี่
อืม
นี่ไงเสียงปืนพี่เฮ้ยคนยังไม่ผ่านมาเลยพี่สามสิบเอ็ดนาทีพี่ต้า เห็นเวลาซ้ายบนไหมพี่มันเป็นเวลาเหมือนที่เราเริ่มเกมเมื่อกี้เลยพี่แสดงว่ามันเพิ่งเริ่มเกมเราได้เข้ามาไว
อ่า อ๋อ
คน คนคนข้างหน้าเดี๋ยวผมฆ่าก่อน
ก็คือก็คือว่าเราอะเราอะเข้าเซิร์ฟมา
ใช่เข้าเซิร์ฟมาพี่
ไอ้พวกนี้มันก็จะคิดว่าเราเป็น
โอ้ยโหเฮ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ยคนนะพี่ผมต
เอาล่ะทุกคนในเมื่อไกด์เราตายสุดท้ายเราก็ต้องลุยเองนะครับทุกคน
าย
ไม่ตายว่ะ
ฆ่ามันฆ่ามันพี่ต้า
เฮ้ยกระสุนหมด
หมวกหมวกมันใหญ่วะพี่ อะโดนหลังเข้าพี่ เย้ยผมนึกว่าบอด ซ้ายมือพี่ตางบน
เฮ้ย มันทำไมมันไม่ตายวะ
โอ้เจ็บเจ็บเ
เอาล่ะทุกคนเอาไงเอากันวะไหนๆไกด์เราก็ตายแล้วลุยเลยดีกว่า
จ็บมันเจ็บพี่สองนัด ล่วงเหลือตัวนี่ ไปเติมกระสุนก่อนพี่ต้ากระสุนหมด
เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ มันขึ้นไง
อย่าเพิ่งไปซ้ำมันพี่ปล่อยมันปล่อยมันไอ้คนน่ะไอ้บ้าไอ้ไอ้ไอ้บ้า
เห็นเห็น อ้าวเฮ้ยมันตาย
โอ้ยล้มสองเหลือ เหลือตัวเดียวพี่
นี่ไง
วิ่งวิ่ง
นี่ไง
วิ่งวิ่ง
นี่ไง
วิ่งวิ่ง เก็บเก็บเซตมันโดยไว้พี่
ต้องซ้ำปะ
ทำก่อนดีกระสุนมันพี่ พี่มาพี่กระหา สวยพี่ต้า พี่มาเกมอาชูริด้าของจริงอย่างนี้เลยเหรอพี่
เฮียตื่นเต้นว่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บยาเก็บอะไรพี่ปั๊มยาก่อนตอนนี้ พี่ไม่ขาดอะไรพี่แค่หายาปั๊มนี่แหละพี่
เฮ้ยมันมาแล้ว
อันนี้บอทพี่ บอทน่าจะเป็นเพื่อนพี่พี่ บอท พี่พี่ต้าสังเกตดีๆนะ เอ็นพีซี
อืม
บอทในเกมทุกตัวจะไม่ยิงพี่เพราะว่าพี่เป็นผู้แฝงตัวเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วเราแล้วแล้วเราจะหยิบของมันออกมาไงอะ
พี่หยิบใส่ตัวพี่เลยอะไรที่เป็นของเก่าๆในตัวพี่ทิ้งไว้หมดเลยพี่เกาะปืนเหล็กทุกอย่างกระเป๋าแล้วพี่ก็ไปนะ
ใส่โยงกระเป๋าแล้ว ทำไมทำไม
สับให้หมดเลยพี่
อันเนี้ยคือเราบาดเจ็บเหรอเราต้องปั๊มยาอะ
ไปไม่เอาหรอกพี่ใช่ครับ พี่เลือกออก
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน
กดเก็บกดเก็บตีนกดเก็บตีนก่อนพี่พี่กดเก็บตีน
เก็บแล้ว
มีย้ายป่ะพี่
มีมีมี
ปั๊มเสร็จพี่เช็คแบ็คในปืนให้พร้อมมาพี่ พี่ดูปืนกลก่อนเลยเขาบอกขวามือพี่อะที่มีตะโคบอะ เต็มไหมพี่
อันนี้เหรอ
ครับครับ
เก็บเต็มมันเขียวเก็บเต็มอ่ะ
เกือบเต็มโอเคพี่เลี้ยงขานะพี่ขวามือตัวหนึ่ง เอามาพี่
เองรู้ได้ไงอ่ะ
ค่อยๆกดเก็บตีนได้ป่ะพี่ผมได้ยินเสียงพี่กดเก็บตีนแล้วพี่ก็ค่อยๆเดิน คนตายอะแล้วนั่งนั่งดู replay มันจะได้ยินเสียงไกลกว่าพี่ขวาขวามาขวามาพี่จ้าขวามา
ไหนวะ
ขวามาในร่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ะ
อุ้ย ชิบหายแล้ว เฮียแล้ว
เพื่อ
โอ้โห ไอพวกนี้คือคนหมดเลยเหรอ
คุณพี่
เฮียเอ้ยตื่นเต้นว่ะ เอาแล้วทุกคนมารอบสองเราก็ตายอีกแล้วเหมือนเดิมนะทุกคนยังไม่มีรอบไหนที่เราชนะเลยเดี๋ยวรอบนี้คือเพื่อนเขาจะให้เรายืมของนะครับทุกคน
พี่เห็นคำว่าให้ทีมยืมพี่ ช่องเก็บของพี่อะ
ซึ่งแต่ละอย่างผมก็ไม่รู้มูลค่ามันหรอกแต่มันน่าจะดีมากแน่นอน
ครับช่องเก็บของ
อ๋อนี่เหรอ
ให้ทีมยืมเห็นไหมพี่ ผมเอาให้พี่ไปพี่กดใส่เลยพี่อันนั้นหูฟังที่ไกลที่สุดอะพี่ที่บอกอะ
อ่า แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงพี่จัดเลยพี่ แต่อยากให้ลองไหมไม่มันมันไม่เสียดายพี่ผมมีเยอะผมโดนเนทให้ได้พี่ชายเอาให้ลองลอง ลอง
เอ้าทำไมมันยังไม่ไปอ๋อต้องรอกดพร้อมก่อนนะ
You're not looking too good. You should get some medical treatment
ใช่
มันบอ
first.
ครับแป๊บนึงพี่ผม
กว่าพลังชีวิตเป็น
Injuries
เอายา
อะไรวะ
sustained during raids can be treated with medicine
พี่ก็กด เข้าหน้า
or by spending coin on the help.
อันนี้พี่หน้าตัวละครพี่อะพี่
อ่า
เข้าไปแล้วมันจะมีอ่า ไอไออันที่สองอะพลังชีวิตอะพี่ที่เอาไปซ่อมตัว
อ่าตอนนี้กำลังกดอยู่
เห็นไหมพี่ตัวตัวพี่แดงว่าพี่กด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 ซ้ายมือข้างล่างที่มันใช้เงินอะซ่อมซ่อมแบบรวดเร็วอะ
อ๋อรักรักษาด่วนอ๋อโอเค
อาจจะ ใช้เงินดีกว่าพี่นะ
เปิดห้องเก็บของทำไมมันให้เราเปิดห้องเก็บของอะ
แป๊บนึงพี่
ขาดขาดเวชภัณฑ์อะไรอะที่จะรักษา
ขาด เวชภัณฑ์ใช่รักษานี่ผมกำลังเอาให้แล้วนึงพี่ นี่เอาไปแล้วพี่ที่ใส่ให้หมดเลยปืนกระสุนนะ
โอ้ตู
แป๊บนึง อ๋อขาดสายยงบ้าแป๊บนึงพี่
เกิน โห
ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ห้าหมื่นบาทเลยเหรอปืนกระบอกเนี่ย
ครับพี่
โอ้แพงเกิน
ชิวๆพี่ผมเปิดบันเดิลมาได้มาฟรีพี่ พี่ผมเอาหลีกให้แล้วพี่เห็นว่าสายยงบ้าพี่เอาแม็กอะไรใส่นั่นนะ ยาเยอะ
แล้วมันแล้วมันเอาใส่ยังไงอ๋อเราต้องไปใส่สายโยงก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับสายโยง
สายโยงเราอยู่ตรง
ใส่สายโยง พี่เกิดมาพี่กินยาแก้ปวดก่อนเลยหนึ่งเม็ดพี่ต้า
ยาแก้ปวดมันคือหน้าตาเป็นแบบไหนอะ
กระปุกให้ผมให้พี่ตีขาวอะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
กระปุกนั้นแพงอยู่พี่อยู่ได้นาน มันกินเพื่อเวลาพี่โดนยิงพี่จะได้ไม่ตายพี่
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
มันไม่ไม่ไม่ให้ไม่ตายพี่จะไม่ เวลาพี่โดนยิงปุ๊บมันจะลงขาก่อนขาพี่จะหักก่อนพี่
อ๋อ
มันจะทำให้พี่วิ่งได้ต่อ
ถ้าขาหักมันจะวิ่งไม่ออกอ่ะ
เอาละมันมันจะให้ฤทธิ์เหมือนมอร์ฟีนนะพี่ให้พี่วิ่งต่อได้ แต่ทำให้ช่วยตาสว่างด้วยพี่
ตาสว่าง
ถ้าพี่กินแล้วตามันจะสว่างขึ้นจอ
อ้าวพี่ติแล้วอย่างเงี้ยถ้าโดนแฟน ทิ้งเงี้ยเราก็กินยาแก้ปวดอะดิ
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกน้อง
มันจะได้ตาสว่างไงพี่
อันนี้สโคปสี่เหรอ
เฮ้ย ใช่ครับสโคปสี่
เฮ้ยมีมุกก็มาว่ะ
โดนไปทิ้งตาสว่าง
คมคม
รั่ว น้องกูเล่นแล้ว
อ๋อนี่เราจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลย เพราะมันอาจจะดักเราอยู่เนี่ย
ใช่พี่
อันดับแรกต้องแยกเสียงบอทกับเสียงคนก่อน จะเอาแบบให้เนี่ยผมว่า
ข้างหน้านี้ไม่มี
เมื่อกี้ตัวกระโดดยังไงวะเนี่ยเหรอ
บ้านตรง
ลองไป
ตายมีไฟ
แม่งวิ่งจนช่วงในคลิปผมช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเจอช็อตยิงหรือว่าไปหายิงคนสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าผมกำลังศึกษาแล้วก็หาประสบการณ์ก่อนนะครับ
ตัวเดียวครับพี่ พี่ต้าใครไหมพี่
ซึ่งอันนี้น้องผมก็
แจตรงนี้ผมใครไหม
เออมาบอกว่าจุดฟาร์มของมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับทุกคน
safe ห้อง safe safe คือของที่เปิดดอกห้องดี
อีกอีกห้องหนึ่งพี่อีกห้องหนึ่ง safe อยู่อีกห้องหนึ่ง
เอ้ไอ้ไอ้พวกนี้เราต้องตรวจสอบแล้วก็เก็บใช่ไหม
ได้ใช่ใช่พี่ลิ้นชักที่พี่ก็กดเปิดมาให้หมดเลยเผื่อมีของดีในลิ้นชัก
เจอแต่แบตเตอรี่โทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้
อีกอีกห้องหนึ่งพี่ safe อยู่อีกห้องหนึ่งห้องตรงกลางอ่ะห้อง safe
ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยพี่แต่ของมันอาจจะเกลือหน่อยนะพี่ ลองเข้าไปดูในห้องอะพี่อะไรที่ราคามูลค่ามากกว่าหนึ่งพันนะพี่เก็บให้หมดเลยเอาไปขาย
อ๋อ
อะไรวะเนี่ยของไม้เท้าสามพันได้อยู่พี่เอาไปขาย
ใช่ไม้เท้าสามพัน
เยส โชว์โชว์ป๊อปป๊อปป๊อป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนหลังคา
บอทพี่ บอทบอทพี่ใจเย็นใจเย็นพี่พี่ต้าพี่ต้าเย็นพี่พี่กดเคาะเคาะเบาๆพี่
เอาเหรอ
ถ้าเป็นบอทนะพี่เนี่ย เคาะให้โดนหัวมันพี่ถ้าเราสเปรย์อย่างนั้นอ่ะเสียดายกระสุนพี่กระสุนนัดละสี่ร้อยพี่
อ๋อ เปลือง โอ้โห มันละสี่ร้อยเลยเหรอ่ะ
ใช่นัดละสี่ร้อยที่ผมให้พี่ใช้อะพี่
โอ้โห
ฟันให้ เนี่ยตังค์พี่ เดี๋ยวตังค์ดรอปบนโต๊ะเนี่ยได้กระสุนสองลูกเลยพี่
ไหน
<laughs>
โอ้ย
เนี่ยลิ้นชักเลยพี่เก็บให้หมดเลย
เปลี่ยนแม็กก่อน
ได้พี่กดกากบาทที่แม็ก
แล้วเราก็ยิงได้เลย
พี่มี save พี่ ใช่พี่แล้วก็กดใส่แม็กยิง
โอ้เจอเงิน
ไอ้ตั้มวะพี่
พี่ตั้มอยู่ข้างในน้อง
ไม่นะ
นี่พี่ตั้มอยู่ห้องนี้พี่หลังประตูนี้
ประตูซ้ายเหรอ
ไว้เจอเลย
เรามา
ไป
ไปดิไปดิเอาดิก็เอา นี่
โอ้เยอะเยอะโอ้สามตัวยิ้มโอ้โห สามตัว
อุ้ยขวามี ขวา
แต่ข้างล่างก็มีตัวนึง
ไอ้เฮ้ย โดนยิงตรงไหนวะ
โหมันเยอะมากเลยพี่ต้า
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นนะมันอยู่ตรงไหนวะ
พี่ดูดู replay ได้นะพี่ replay กันไป
รีเพย์กันค่า
ใช่
อ๋อมันมันยิง
ผมบอกแล้วพี่ตีว่าพี่อย่าเพิ่งไปผมจะปาระเบิด
เออลืมไปว่าไม่มีถ้ามินเห็นนะ
อ๋อ
ผมกำลังจะบอกเลยว่าผมเห็นพี่วิ่งเลยอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่นึกว่าอยู่ข้างล่าง
โอ้
เออผมก็มา
ก็นั่นแหละครับทุกคนสุดท้ายก็ตายกลับมากันหมดเลยนะครับทุกคน
งั้นเราไปเซต
มันค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับทุกคนผมต้องทำให้มันคุ้นเคยกับชินชินกับด่านก่อนนะตอนนี้ผมเองก็ยังไม่กล้าจับของหนักเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มา
อันนี้เซ็ตฟรีก่อนพี่ ถึงเนี่ยพี่ ไว้พี่สัมผัสความคนตายเอาแตกบ่อยๆ
กลับมาเล่นด่านเดิมนะครับเป็นด่านที่เราแฝงตัวนะครับทุกคนเล่นไม่ค่อยเก่งหน่อย กระโดดบวก
ใช่พี่ผมก็อย่างนี้มาก่อนพี่ เอ้ยข้างในมีเสียงปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครยิงบอทวะเมื่อกี้
ใครยิง
ไม่มีมันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ดาวดาว
คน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 
ตรงไหน
พี่ปืนเนี่ยพี่ เฮ้ยเอฟโฟด้วยพวกหน้าพี่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่สามก็สามมาพี่ใส่หมวกอะไรก็อะไร
ตู้อยู่ตรงไหนอะเฮ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยบ้านพักพี่
มีคนมีคน
คนวอด
บ้านดักควายอ่ะแฝง
โอเคทุกคนในตัวที่ยิงเพื่อนเราสุดท้ายเราก็หาไม่เจอนะครับเพราะว่ามันยิงเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งหนีไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับเพราะว่าถึงจะเรียนรู้ได้หมด
พี่โดน
ผมบอกเลยว่าน้องผมที่เขาพาทัวร์เนี่ยคือเขาไม่เก็บของเลยนะครับทุกคนคือเขาเอาของเนี่ยโยนให้ผมหมดเลย ประมาณเหมือนเขาบอกว่าเขาจะขุนผมให้อ้วนก่อนเอ้ยให้พอมีของเล่นก่อนนะครับทุกคนแล้วทีนี้เราจะไปเล่นเนี่ยมันจะได้มีมีมีของลงนะครับ
ถ้า ถ้าโดนจุดสำคัญมันก็ตายไวอะพี่ เอาก่อน
ตอนนี้เรา
ครับครับ
อ๋อมันต้องแบ่งของกันก่อนออกเหรอ
มาอันนี้ผมให้พี่ไงพี่ ขุนให้พี่อ้วนๆไงพี่จะได้แบบเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน
โทษว่ะ ไปไปอย่าอย่ายิงวิ่งออกออกทันปะ
ทันทัน
โอเคพี่
เกือบแล้ว
เยอะเยอะ คนแม่งดักคนแม่งดัก พี่ออกกี่แสนนะพี่
ถ้าเราจะไปเจอคนแบบมันๆนี้เราต้องเข้าโหมดไหนอะ
หมด หมดตึงแน่นอนพี่
อ๋อแล้วพอเราออกมาได้เราก็
พี่พี่เอาลงพี่ก็จะต้องใช้ของหนักๆลงพี่เพราะว่ากระสุนขั้นต่ำของคนอะมาใช้กระสุนสี่กระสุนห้ากันพี่
โอเคทุกคนคลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคือเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ไปด้วยว่าแต่ละด่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะส่วนใหญ่ก็เล่นด่านเดิมนั่นแหละทุกคนแต่ว่ามันจะมีหลายโหมดเขาเรียกว่าเป็นแบบเอาของลงเองแล้วก็เป็นโหมดแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ แฝงตัวหรือว่าปลอมตัวเป็นบอทนะครับทุกคนมันก็จะมีสองโหมดที่ผมยังได้เล่นอยู่นะตอนนี้นะส่วนเรื่องของเนี่ยคือเราก็ได้พอเรียนรู้นะครับว่าจุดไหนมันมีของอะไรบ้างมีตู้เซฟตรงไหนบ้างนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปหายิงคนดูแล้วนะครับทุกคนคือตอนนี้เราก็เริ่มพอรู้พื้นฐานคร่าวๆแล้วเดี๋ยวแต่ต้องเล่นมันให้ชินแล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปหายิงคนกันบ้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หมดแล้วก็กดกระเป๋ากดม้วนกระเป๋า